สวัสดีจ้า มื้อนี้มาอัปเดตบ้านให้เบิ่งจ้า ว่าฮอดไสแล้วมื้อนี้เพิ่นสร้างมื้อนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดงานหยังหลายเนาะค่ะ เพราะว่าหลังคาก็ เอ่อ สำหรับโครงหลังคาก็สำเร็จแล้วค่ะ สมบูรณ์ละ เหลือแค่ เอ่อ กระเบื้องเพิ่นสิมามุงให้เนาะค่ะ เพิ่นต้องรอช่างอีกโดนเติบอยู่ค่ะ กว่าเพิ่นสิ อั่น ได้มามุงหลังคาให้เนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็สิ เอ่อ ก่อผนังรอไปเนาะค่ะ ชั้นบนชั้นล่างก็สิใช้เวลาอีกโดนเติบอยู่ ชั้นล่างนี่ยังบ่ทันได้เสร็จเลยค่ะ สำหรับก่อผนังชั้นล่างก็ยังบ่ทันได้เสร็จ คิดว่า เอ่อ ก่อผนังชั้นล่างเสร็จแล้วเพิ่นก็สิไปขึ้นก่อผนังชั้นบนเนาะค่ะ เอิ่ม ขั้นสุดท้ายก็คือ อั่น เอ่อ มุงหลังคา มุง มุงกระเบื้องหลังคาเนาะค่ะ ขั้นสุดท้าย หลังจากนั้นเพิ่นก็สิมาฉาบ ฉาบปูนเนาะค่ะ แล้วก็เจาะไฟ ใกล้แล้วและอีกบ่โดน และอีกบ่ใช้เวลาอีกบ่เกินเดือนกว่า เข้าเดือน เข้าอีกเดือนที่สามที่สี่พอดี จบ บ้านหลังนี้ใช้เวลาเฮ็ดก่อสร้างประมาณสี่เดือน <laughs> เร็วมากเลยเนาะค่ะ เพราะว่าช่างเพิ่นหลายแล้วเพิ่นก็เฮ็ดงานเร็ว วันเสาร์อาทิตย์คือเพิ่นบ่ได้หยุดค่ะ เพิ่นเฮ็ดทุกมื้อ <laughs> ทำงานทุกมื้อเนาะค่ะ บ่แล้วเร็วจักสิว่าจั่งใด ช่างเฮ็ดเร็วฝีมือดีพร้อม แล้วก็ไว้ใจได้เนาะค่ะ อั่น บ่หนีบ่ถิ้มงานแน่นอน เพิ่นเฮ็ดมาหลายหลังแล้วนะคะ แต่หลังนี้เพิ่นก็ยังบ่ อั่น มีปัญหาเลยค่ะ เพิ่นเฮ็ดดีฝีมือดี เอิ่ม วิดีโอนี้ส่งตรงมาจาก เอ่อ อีสานเนาะค่ะ ประเทศไทย คุณพ่อ <laughs> เพิ่นเด้คุณพ่อ <laughs> คุณพ่อเป็นคน เป็นคน อั่น ถ่ายวิดีโอส่งมาให้เนาะค่ะ ก็เริ่มเก่งแล้ว มือ มือเริ่มนิ่งแล้ว ได้ใกล้สิได้เป็นยูทูบเบอร์แล้ว <laughs> ใกล้สิได้เฮ็ดช่องยูทูบเบอร์ของเจ้าของเองแล้วคุณพ่อ <laughs> เนาะค่ะ เอิ่ม บ้านหลังนี้มันก็ภูมิใจแหน่เนาะค่ะ มันเป็นน้ำพักน้ำแรงของสามีเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดงานผู้เดียว แล้วเพิ่นก็มาสร้างไว้ถ้ามาอยู่ตอนมาใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่ประเทศไทยเนาะค่ะ บ่รู้ว่าอีกหลายปีอยู่ค่ะ สั่วสิได้มาอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าก็เฮ็ด เฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ <coughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆ ต่อเติมไปเรื่อยๆจั่งซี้ค่ะ แต่ว่า อั่น สิหยุดพักไว้ก่อนค่ะ เอ่อ ช่วงได้โครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิหยุดพักไว้ประมาณปีหนึ่ง ประมาณเดือนสิงหากลับไปพักร้อนประเทศไทยจั่งซี้ค่ะ ก็สิได้เริ่ม ก็สิได้เริ่มเฮ็ดอีก อีกเที่ยหนึ่งไปจั่งซี้ค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ บ่ได้ฟ้าวนะคะ เพราะว่าเรายังมีเวลาอีกหลายปีกว่าสิได้ไปอยู่ประเทศไทยเนาะค่ะ อีกตั้งห้าหกปีพู้นล่ะ <coughs> โอ้ย สมัคร อันนี้อันผนัง ผนังห้องก็เริ่ม เริ่มได้ข้างล่างนี่เริ่มได้ประมาณเกินครึ่งแล้วค่ะ เกินครึ่งแล้ว เกินครึ่งแล้วนะคะวันนี้ อันสำหรับชั้นล่างนะคะ เกินครึ่งแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สิแล้วแล้ว อันนี้ก็คือห้อง ห้องด้านหลังนะคะ ห้องนอน ข้างในนี่เป็นห้องนอนด้านหลัง แอนติดกับสระว่ายน้ำพอดีค่ะ ได้ แอนติดกับสระว่ายน้ำได้ชมวิวสระว่ายน้ำค่ะ นอนชมวิวสระว่ายน้ำ <laughs> อันนั้นเพิ่นเททับเอ็นกับเททับหลังก็งามนะคะมึงฝีมือดีอยู่ มักมักข้างล่างมีสองห้องนอน สองห้องน้ำเนาะค่ะ แล้วก็ห้องครัวเนาะค่ะ แล้วก็ แล้วก็มีระเบียงข้างหลัง ข้างหน้า แล้วก็ด้านข้างเนาะค่ะ แล้วก็มีห้อง ห้องสำหรับแอนไว้เครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าเนาะค่ะ ข้างล่างก็สิเป็น ก็สิอันมีสระว่ายน้ำก็กว้าง กว้าง กว้างใหญ่ <laughs> สระว่ายน้ำหกคูณสิบสองเมตรนี่โอ้ยอย่างใหญ่เลยล่ะบ่รู้ว่าสิราคาสิประมาณเท่าใดเนาะค่ะ แต่ว่าช่างบอกไว้ว่าสระว่ายน้ำน่ะประมาณล้านหนึ่งซั้นโอ้ย อีพ่ออีแม่ข้อย ขาสั่นล่ะค่ะ <laughs> ล้านหนึ่ง ได้บ้านหลังสวยหลังงามหลังหนึ่งเลยเด้อนั่นสำหรับแต่สระแต่สระว่ายน้ำซื่อๆแม่นบ่ค่ะก็เบิ่งไปซะก่อนเนาะเพราะว่าสระว่ายน้ำนี่เราสิเฮ็ดช่วงตอนสิมาอยู่ประเทศไทยนะคะ ช่วงปี ปีสุดท้ายที่สิมาอยู่ประเทศไทยอาจจะเริ่มเฮ็ดเลย แต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดตอนนี้ เพราะว่าเฮ็ดไปก็บ่มีคนสิดูแลให้แม่นบ่ค่ะสระว่ายน้ำมันต้องมีคนมาดูดฝุ่น ดูดขี้ตะไคร้ขี้ตะลึนน้ำออก ต้องมาเปลี่ยนน้ำเกลือ ต้องอิหยังทุกอย่างอะมันหลายขั้นตอนเนาะค่ะสำหรับผู้เฒ่า อีพ่อเพิ่นก็สิลำบากจั่งซี้นะ เพิ่นก็เฒ่ามันก็สิเฮ็ดยากสำหรับเพิ่นนะคะ ก็เลยแบบต้องรอ ต้องรอตอนสิกลับมาอยู่ประเทศไทย รออั่นสิกลับมาอยู่ประเทศไทยปีหนึ่งจั่งซี้จั่งค่อย อั่น เอ่อ จั่งค่อยสิเริ่มสร้างเนาะค่ะสำหรับสระว่ายน้ำ แต่ว่าสระว่ายน้ำฝังเสาเข็มไว้เรียบร้อยแล้วเดะค่ะหกคูณสิบสองเมตร มีเสาเข็มเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือด้านหลังนะคะ มีบานกระทุงพร้อม <laughs> บานกระทุงน้อยๆนี่บานกระทุงของเรานะคะ เททับหลังเสร็จเรียบร้อย สวยงาม ก่ออิฐเป็นแบบแบบเอ่อสลับวางสวยงามมากเลยค่ะถูกใจถูกใจบักเผิ่งคักว่าซั่น <laughs> พ่อใหญ่แฟง คุณสามีว่าถูกใจบักเผิ่งคักโอ้ยเพิ่นละสะออนเรือนเพิ่นคือหยังนี่เด้อสามีหนูสะออนโอ้ยอยากเบิ่งอยากเห็นอยากเบิ่งบ้านทุกมื้อให้เพิ่นแฮ่งแต่ว่าสิบินไปเบิ่งเองพุ่นน่ะโอ้ยอย่าบินไปเถาะย่าพ่อเอ้ยเสียดายเงินค่าบินซั้นดอก <laughs> เบิ่งตั้งแต่เบิ่งตั้งแต่พ่อเฒ่าส่งมาให้นี่ก็พอแล้วล่ะอาวเอ้ยซั้นดอกบอกเลาพ่ออาวเอ้ยซั้นดอก เสียดายเงินซั้นนะ เงินนั่นสองหมื่นสามหมื่นก็เก็บไว้สะสมกันอย่าเป็น อั่น เสียค่าเครื่องบินบินไปเบิ่งเถาะซั้นดอกว่า ให้แต่พ่อเฒ่าส่งมาให้เบิ่งก็พอแรงแล้วล่ะพ่ออาวซั้นดอก <laughs> บอกคุณผัว บอกคุณสามี ห่าวหลายห่าวอยากเห็นเบิ่งเรือนอยากเบิ่ง อั่น ผลงานว่าเฮ็ดจั่งใดเป็นจั่งใดนะ เพิ่นอยากไปเห็นกับตาเพิ่น เห็นแต่ในวิดีโอของพ่อเฒ่าส่งมาให้ก็พอแรงแล้วล่ะซั้นดอก <laughs> อันนี้คือ อั่น เอ่อ ห้องใดวะ สิเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ อันนี้คือห้องน้ำ ห้องน้ำด้านหลังเนาะค่ะ อันนี้ก็ช่องน้อยน้อยนี่สิเป็นสำหรับ อั่น วางเครื่องซักผ้าแล้วก็ที่ตากผ้า รีดผ้า แล้วก็เครื่องอบอิหยังประมาณนั้นน่ะค่ะ อบผ้าแห้งจั่งซี้นะ อันนี้ก็สิเป็นห้องครัวเนาะค่ะ นาง นางบอกว่าอยากได้ห้องครัวตรงข้างหน้าบ้าน เพราะว่าคนไปคนมาสิได้เหลียวเห็นซั้นว่า โอ๊ย อืม ตามใจนางเฮ็ดจั่งใดก็เอาซั้นดอก อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดไว้ประตูสำหรับออกข้างนอก สำหรับไปห้องย่างไปหยิบนั่นหยิบนี่ข้างนอกอิหยังเพิ่นของเพิ่นดอก เออ เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดซั้นดอกครูบา <laughs> ว่าแต่เฮ็ดบ้านให้ฉันแหน่ <laughs> อยากได้เนาะค่ะ ความฝันของเมียฝรั่งทุกคนก็อยากได้ อยากได้นั่นอยากได้นี่จากสามีฝรั่งแม่นบ่ค่ะ แม่นอีหลีนั่นล่ะ อย่าโลกสวยเนาะ เว้าตรงตรงนี่ล่ะ อยากได้อยู่เดะ สาเจ้าของบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการบ่ค่ะ เขาเฮ็ดให้บ้านหลังละหลายล้านก็ถือว่าดีสุดสุดแล้ว หาไสบ่ได้แล้วในโจกโลกฟ้าแม่นบ่ค่ะ งานก็บ่ได้เฮ็ด แถมเขายังดูแล เอ่อ ชีวิตครอบครัวของเจ้าของอีก ห้าชีวิต สร้างบ้านให้อีก มันก็เลิศแล้ว งานการก็บ่ได้เฮ็ด เลี้ยงลูกอยู่บ้านซื่อซื่อแหม ลูกก็บ่แม่นลูกเขาเดะค่ะ ลูก ลูกหนูเองคนเดียว ลูกติดสองคนเอาไปอยู่นำเลี้ยงจนใหญ่ โอ้ย ค่าใช้จ่ายเบิดบ่น้อย ตั้งแต่เลี้ยงลูก กับเลี้ยงพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเลี้ยงเมีย แถมยังซื้อที่สร้างบ้านให้เมียให้พ่อเฒ่าอีก มันหาไสบ่ได้แล้ว คุณ อั่น อั่น ผัวที่เลิศประเสริฐศรีแบบคุณแบบ อั่น อั่น อ้ายแฟรงค์เนาะค่ะ เลาชื่อแฟรงค์เดะ <laughs> สามีหนูเลาชื่อแฟรงค์ เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากบินกลับไปเบิ่งบ้านว่าซั้นว่า โอ๊ย เสียดายเงินซั้นดอกว่า อั่น ถ้ากลับเที่ยเดียวเดือนสิงหาเราจั่งค่อยไปเบิ่ง มันงามอยู่ดอกเบิ่งจาก อั่น จากกล้องจากวิดีโอ จาก อั่น พ่อเฒ่าส่งมาให้นี่ก็เลิศแล้ว แม่นบ่ค่ะ อั่น สำหรับหนูมันก็ใหญ่อยู่นั่นล่ะ เพราะว่าเราบ่เคยมีเนาะ คนที่เคยมีมาแล้วเขาก็ เขาก็ว่า เอ่อ อืม ธรรมดา บ่ใหญ่ บ่ใหญ่ บ่นี่ บ่นี่ปานใด แต่สำหรับเรา เราเป็นคนบ่ค่อย บ่เคยมีบ้านเนาะค่ะ มีบ้านอยู่ บ้านของพ่อของแม่นี่ล่ะก็เฮ็ดให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกเขยก็เฮ็ดให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า อั่น บ้านหลังใหญ่ บ้านปูนสองชั้นน่ะบ่เคยมีค่ะ เอิ่น มันก็ภูมิใจเป็นธรรมดาเนาะค่ะ อั่น ที่สิได้แบบนี้มันบ่ง่ายเนาะค่ะ ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า